อันนี้จะเป็นการ collab นะฮะ collab กันของเอ่อ Girl Frontline นะฮะที่ผมเคยเกริ่นไปก่อนหน้านี้แล้ว เราไปดูตัว skin กันบ้างดีกว่านะ Apple Mint รับเติมเกม ให้บริการเติมเกม Arena Breakout ถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยไม่ต้องรอนาน เพราะเติมผ่าน ยู ไอ ดี และยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกมากมาย เช่น Arena Valo Mobile Legends พับ จี Mobile เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงเที่ยงคืน ชำระเงินง่ายได้หลายช่องทาง ไม่ว่าจะผ่านธนาคารหรือ True Money ที่นี่ก็รับหมดเลยนะครับ เติมถูกเติมดีเติมไว ไว้ใจ Applemint รับเติมเกม ตัว skin Girl Frontline เนี่ยมันมาเป็นในรูปแบบของ เอ็ม โฟร์ เอ วัน ฮะ ชื่อว่าล้างแค้น โอ้โห อ๋อ นี่เป็นแบบแต่งเต็มนะฮะ อุ้ยแต่งเต็มสวยว่ะอีหยาเฮ้ยแต่งเต็มสวยครับคุณดู แล้วข้อดีของไอ้ปืนพวกเนี้ย คือมันสามารถเอาท้ายเอาแม็กอะไรพวกอะไรพวกเนี้ย เอาไปใส่กับปืนอื่นได้นะครับ มันก็จะเป็นสามารถแบบผสมกันได้ ถ้าคุณมี skin เยอะนะ อ๋อ มันมีสองกระดาน มันเป็นกระดาน เอ เอ็น เก้าสิบสี่ ด้วยนะครับ เมื่อกี้เป็นกระดาน เอ็ม โฟร์ นะไอ้ยา ตัวเนี้ยมันมีความแบบไซไฟอ่ะ ดูมันดูเท่อ่ะ แต่มันไปอยู่ทำไมในปืน เอ เอ็น ก็ไม่รู้นะ นี่ถ้ามันไปอยู่ในปืน ฟอล ปืน เอช โฟร์ นะ ผมพูดตามตรงว่าผมจัดแน่นอนนะฮะ โอ้โหยเฮ้ย ตอนเช็คปืนมันน่ารักจังอ่ะ
If I bleed tonight, if I am sad tonight, I don't have a job to find. And if I work tonight, if I'm so tired tonight, I'll fall
เฮ้ยทำไมมันไวจังวะ
home.
ปวด
When I'm home.
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
อืมตายตัวนึงแต่แล้วกูสวนไงเอาเข้าเบ้าตาไปเลย
อยู่ในห้องฝั่งขวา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 อยู่ขวา
เราไปดิเราไปดิผมจัดเอง
There is nothing you said that could make me realize how much lucky I was. Just out of reach of the fire, was not aware of the
นี่ว่าเอาวันนี้ไปโลดน่ารักไหม <laughs>
เล่นก็ยิงไม่เคย
เฮ้ยโอลิชิตไอ้สัส
แต่ว่าเนี่ย
<laughs> ผมชอบเสียงมันตายวะ <laughs> ว้าว
เออ เมื่อวานเอวันขึ้นไป
มีคนโดนดักยิงตายเหมือนกัน
นัดเกือบห้าร้อยเลย ขึ้นเลย
มาเถอะ
ผมวิ่งไหนอยู่ในนั้นแหละไม่ออกมาหรอก
มันอยู่โซฟาที่มันยิงผม ผมวิ่งใส่แล้ว
ว้าย แล้วกูสวนไงมาดิแล้วกูสวนไงมาดิ